กับเด็กๆในดิสทั้ง10คนนะครับ ห้ามแอบดูนะ ใครห้ามแอบดูไลฟ์นะครับ แอบดูไลฟ์เป็นเกย์
โอเค
ผมมีจรรยาบรรณพอพี่
เรามีจรรยาบรรณของนักเล่น
ใช่ เล่นไพ่อ่ะ ช่วยแม่
เดี๋ยวขอแม่คนที่ออกไปอ่ะเขาจะเข้าไปแอบดูโลพี่เฟิร์นแน่เลยวะคนที่ออกไปเมื่อกี้
เออ ทำไมแย่อย่างนี้วะแม่ง
เฮ้ยเตรียมตัวเลือก map เตรียมตัวเลือก
เออต้องมีจรรยาบรรณของนักเล่นหน่อย
map
จรรยาบรรณของนักเล่น
มา เฮ้ย เริ่มแล้วว่ะ
เฮ้ยเริ่มแล้วว่ะ
จังหวะนี้ครับ ผมได้เป็นนายอำเภอนะครับ
ฆาตกร
โอเคครับทุกคน
ผมได้เป็นฆาตกรครับทุกคน
นาตาแรกพี่ก็จะได้เป็น
ได้เป็นนายอำเภอครับ
ผู้บริสุทธิ์นะครับ
ฆาตกรสีเขียวอื่นครับ
ตอนนี้นะครับ ก็อาจจะมีคนเป็นอันนู้นเป็นอันนี้กันเยอะนะครับ
เองไม่ต้องมาพูดพี่รู้เองได้สีแดงน้อง
ตอนนี้พี่ก็จะหาที่แอบก่อนนะครับ
ยิง ยิงมาดิ
เพราะว่าเดี๋ยวฆาตกรมันจะมาฟันพี่นะครับ
ยิงมา ยิงมาดิ
พี่ว่าพี่ต้องเดินโล่งๆนะครับ
เฟิร์ส พี่อยู่ในเกมมันอะ
เพื่อนี่นะครับ เฮ้ย มีคนเป็นนายอำเภอจริงๆแย่แล้ว
devilfirst ได้อยู่
ยิงมาดิ
ครับ อาจจะเจอผู้ร้ายก่อการ
ไม่ยิงหรอก
พี่จิมมี่ยิงมาดิ
ได้นะครับ พี่ขออยู่ไกลนั่นไง
อุ้ย
เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผู้ร้ายได้ฆ่าพี่มาแล้วนะครับ
เขาเล่นอะไรวะ
อุ้ยแล้วนายอำเภอยิงแม่นจัดเลยครับ
แตกแตกแตกตุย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 
แล้วเป็นเสี่ยนนท์นะครับ
อู้เฮ้ย
ที่เป็นฆาตกรแล้วก็เป็น 12 XY XD ที่เป็นนายอำเภอยิงไปก่อนครับ
พี่เฟิร์สไม่คุยกันดิ
1-0 ครับ
เล่นแบบรอแพ้รอแพ้
เอาครับเราไปต่อกันเกมที่ 2กันเลย พี่อยากเป็นนายอำเภอหรือเป็นฆาตกรนะครับน้อง
พี่เฟิร์สไม่พูดหนุกเลยอ่ะ มันไม่หนุกอ่ะ
อยากเป็นฆาตกรหรือนายอำเภอนะครับ ถ้าพี่ได้เป็นก็จะดีมากเลยนะครับ
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
อะไร
เมื่อกี้ ผมนึกถึงลุงเอเต้นไอเพลงล็อก
เอาละครับตาที่สอง
ลุงเอล็อกไวเลอร์ที่ลุงเอเขาเต้น
อุ้ย map เปลี่ยนใหม่ด้วยนะนี่ map มีการอัปเดตนะครับนี่
เพลงปิดตำนานรักเขาข้างเดียวที่ผมร้องออกมาแล้วเพลงวีแล้วพานผมเขาเปิดปิดตำนานรักเขาข้างเดียวพอดี
เยสเลือก map เรียบร้อยกันแล้ว
ไม่รู้จัก
เราก็จะได้ยินเสียงเด็กดิสในดิสด้วยนะครับ
พี่ลองเซิร์ชดิปิดตำนานรักเขาห่างเดียว
นี่ดูเขาร้องเพลงนะครับ
คืออะไรปิดตำนาน
โอ้โหตอนนี้พี่ก็ได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอะครับ น้องชาย
ปิดตำนานรักเขาข้างเดียวอะ
พี่ก็ยังได้เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
เพลง
ตอนนี้พี่ก็ต้องสิ่งที่พี่จะต้องทำในเซิร์ฟวีนะครับ
เพลงไม่ได้ชื่อจือบอเหรอ
พี่ก็ต้องไปหาพวกนายอำเภออะไรอย่างงี้นะครับ
ไม่รู้ก็มันร้องว่าปิดตำนานฮักเขา
เพื่อนายอำเภอมาช่วยเรานะครับ เราพยายามอยู่ใกล้นายอำเภอไว้ให้อยู่ห่างไว้เลยก็ดีกว่านะ เพราะว่าอาจจะเจอฆาตกรฆ่าได้นะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรนะครับ
ฮะ
ก็เป็น
เอาละครับ เด็กๆในดิสก็จะบอกกันแล้วว่าจะบอกกัน
ใครตายแล้วอย่าบอก ตายแล้วนะเราต้องมีจรรยาบรรณของนักเล่น
พี่จะเดินหนีทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าพี่กลัวมากเลยนะครับ
ถ้าตายบอกได้
ไม่
ไอ้อ้วนเป็นไอ้อ้วนเป็น ไอ้ก้อน เป็น ไอ้อ้วน
ตอนนี้มีเสียงแตกนะครับ ไม่ว่าอ้วนหรือลิปก๊อตเป็นนะครับ อันนี้ก็คือเด็กในดิสกันทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่เข้า
เอ้า
แบบนี้มันจะเล่นง่ายนะ เดี๋ยวพี่เล่นจบโหมดนี้เสร็จ เล่นจบ map นี้เสร็จเดี๋ยวพี่จะไปเล่นแบบว่าปลอมตัวนะครับ จะได้แบบว่าเล่นแบบว่าไม่มีใครรู้จากใครนะครับ มันก็จะมันมากกว่านี้นะครับ ในสองตาแรกพี่จะเล่นแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูต่อก็รอดู EP 2ได้เลยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ
คนนี้ไอ้
ตอนนี้มันหวั่นพี่นะครับ มันหวั่นพี่นะครับ แต่พี่ไม่ได้เป็นนะครับ น้อง ดูดิ มันหวั่นพี่เฉยเลย แต่พี่ไม่ได้เป็นนะครับ
เออหนู
พี่ต้องหา อุ๊ย พี่ปิดประตูก่อน
ดูนะ
เขาหาผมไม่เจอหรอก
อุ๊ย อ๋อ ไอ้บ๊อบเป็นนี่หว่าครับทุกคน ตอนนี้พี่เห็นแล้วครับว่าไอ้บ๊อบเป็นนะครับ
เฮ้ยข้ารถไม่มี
ตอนนี้พี่ก็วิ่งหนีอย่างเดียวเลย
ใครวะ
เมื่อกี้พี่เห็นไอ้บ๊อบเป็นนะ อันดับแรกพี่ก็ต้องหาปืนก่อนนะครับ
ในอำเภอ
ตอนนี้พี่ต้องหาเป็นนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็บอกแล้วครับว่าไอ้บ๊อบเป็นนะครับ พี่วิ่งหนีก่อนเลยทุกคน ตอนนี้เราต้องวิ่งหานายอำเภอให้เจอนะครับ เพื่อที่จะได้นายอำเภอมาแบบว่าโยนมีดใส่ให้ได้นะครับ พี่เจอไอ้บ๊อบอุ้ย
พี่บ๊อบ
มีเด็กน้อยมีแม่เรียกด้วยครับทุกคน
ผ่านอีกแล้วชิวมากเลยพี่บ๊อบเดินผ่านสองรอบแล้ว ให้โอกาสให้โอกาสแป๊บนึงแป๊บนึง เห็นศพเบคอนกลาง
ตอนนี้พี่ก็หนีครับเอ้ยไอ้นี่มันจะมาชนพี่มันพันลากพี่ไปตายนะครับ พี่จะหนีอย่างเดียวนะครับ
อุ้ยเหี้ย
จุกโหด จุกโหด หุ้ย ตอนนี้อ้วนสีภูได้เข้าไปได้ไงครับ
กูยังไม่ตาย บอกนะ
เฮ้ย อ้วนสีภูเข้าไปได้ไงครับทุกคน
ผมเห็นพี่บ๊อบอะถือมีดไล่แทง
มันทำได้ไงอ่ะ
ต่อวันนี้ก่อน
หุ้ย
พักอะไรพี่มันเป็นจุดแอบพี่ไม่รู้เหรอ
ตอนนี้นะครับ ไอ้บ๊อบจะฆ่าพี่นะครับทุกคน โอ้ แล้วพี่ก็ตายไปโดยไอ้บ๊อบนะครับ ฮ่าฮ่าผมตายคนแรกใช่หรอ
กระโดดเข้ามาดูดิ
ตายที่สองพี่ก็เป็นคนอยู่นะครับ แต่ว่าพี่ก็ตายไปนะครับ ตอนนี้พี่ก็จะได้
ต้องไปแล้ววะ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปเล่นแบบ EP 2 คือแบบโหมดปลอมตัวนะครับ ทุกคนจะไม่รู้จักกันนะครับ จะได้ไม่มีใครบอกใครได้นะครับ แล้วพี่ก็จะไปคุยในดิสด้วยนะครับ มันจะได้สนุกกว่านี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ